ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่งานอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการสร้างและขยายเครือข่าย การเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ณ ห้องแถลงข่าวชั้นหนึ่ง กระทรวงวัฒนธรรม โดยวันนี้ค่ะมีนายประสพเรียงเงิน รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมทำหน้าที่เป็นตัวแทนปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ในการเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนางยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม มอบหมายให้นายประสพเรียงเงิน รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการสร้างและขยายเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ภายใต้โครงการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขับเคลื่อนกิจกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ไปยังห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศ โดยมีนางจริญญาจักกาย ผู้อำนวยการกองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมจังหวัด คณะครูอาจารย์ นักเรียน นักศึกษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าฟังการอบรมเชิงปฏิบัติการ ในหัวข้อ ยังเป็นไทย วัฒนธรรมวิถีใหม่ของวัยรุ่น บรรยายโดยนางสาวณัชชาสมประสิทธิ์ นายกสมาคมเยาวชนจิตอาสาพัฒนา องค์กรสาธารณประโยชน์ พร้อมด้วยทีมครีเอทีฟและผู้ผลิตสื่อ จากสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี มาแนะนำขั้นตอนการผลิตสื่อสร้างสรรค์ ณ ห้องแถลงข่าวชั้นหนึ่ง อาคารวัฒนธรรมวิสิฐ กระทรวงวัฒนธรรม
ท่านผอเล่าถึงที่มาที่ไปของโครงการได้เลยค่ะ
ค่ะ โครงการยังเป็นไทยนะคะ เป็นโครงการที่เราอยากจะให้เยาวชนนะคะ เด็กและเยาวชนมาเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมโดยการผ่านสื่อออนไลน์ในเพจยังเป็นไทยนะคะ ซึ่งยังเป็นไทยเนี่ยค่ะเราจะเป็นการเปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนสามารถทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น หรือเรื่องของความเป็นไทยต่างๆนะคะ ที่เรามีอยู่ผ่านสื่อออนไลน์ ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยม เนื่องจากว่ามันสามารถสื่อสารได้ทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในและต่างประเทศนะคะ ตัวนี้มันเป็นการที่เราใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ให้เด็กเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าในแต่ละวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็นอกจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้ว เราจะใช้เหตุตัวนี้ค่ะ เป็นการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม เราอาจจะมีการแลกเปลี่ยนว่าเราควรที่จะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ โดยผ่านช่องทางนี้ได้มีการพูดคุยแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ
หนูนะคะได้เข้าใจว่าวิธีการเฝ้าระวังวัฒนธรรมเนี่ยมันมีขอบเขตอะไรประมาณไหนค่ะ แล้วก็หนูคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ที่ดีมากๆเลยค่ะ อยากให้ทางศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยจัดกิจกรรมดีๆมีประโยชน์แบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็หนูรู้สึกแบบว่าดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มานั่งฟังนะคะ ได้พบพี่ๆสื่อค่ะ
ส่วนหนูนะคะก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ หนูเนี่ยเข้าใจวิธีการทำสื่อโดยการเรียนรู้จากพี่ๆสื่อมวลชนจริงๆค่ะ อยากให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ถือว่าพวกเราเนี่ยโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้
ค่ะวันนี้นะคะผิงก็ขอขอบคุณทางกระทรวงวัฒนธรรมมากๆนะคะ ที่ได้ให้โอกาสผิงนะคะ มาเข้าอบรมการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมในส่วนของเยาวชนนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะ ในบางความรู้ก็เป็นความรู้ที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลย แล้วก็ได้มาเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทางกระทรวงวัฒนธรรมมากๆนะคะ อยากให้มีจัดอีกบ่อยๆนะคะสำหรับคนที่มีโอกาสแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสมาในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ที่ได้จัดโครงการดีๆขึ้นมานะคะ เป็นการเฝ้าระวังนะคะ ทางวัฒนธรรมค่ะ ก็ทำให้ได้เข้าใจอะไรหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ทั้งมีทั้งการสืบสานนะคะ รักษาแล้วก็ต่อยอดค่ะ ก็ขอบคุณทางกระทรวงมากๆนะคะ ก็อยากให้จัดโครงการแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูได้มีโอกาสมาอบรมนะคะ การผลิตสื่อและ โครงการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมนะคะ ก็หนูนะคะก็อยากให้กระทรวงวัฒนธรรม จัดโครงการแบบดีดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่า ยังมีเด็กอีกหลายคนนะคะ ที่ยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ไม่ได้มีโอกาสมารับฟังการอบรมแบบนี้นะคะ ก็หนูอยากขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมมากค่ะ
ภายหลังการอบรม เยาวชนสามารถติดตามรายละเอียดและเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดคลิปสร้างสรรค์ ชิงทุนการศึกษา ในหัวข้อ ยังเป็นไทย วัฒนธรรมวิถีใหม่ของวัยรุ่น ได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ยังเป็นไทย ตั้งแต่วันนี้ถึง ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ